สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูเด็ก <laughs> เหนื่อยนะฮะเหนื่อย เมื่อคืนก็เปิดพัดลมให้นะฮะนอนทั้งคืนเลยนะครับ มาดูหนุ่มน้อยนะฮะ วิ่งหาน้องตั้งแต่เช้านั่นเลยร้องนะครับ สงสารนะครับ ไอ้ เจ้ามันยังไง หาน้องไม่เจอ หงอยนะครับ เขาก็วนนะฮะตรงหลุมน้องนะฮะทั้งวัน นะครับที่ได้ออกมานะฮะ เมื่อวานก็ อยู่ในบ้านนะครับกับนีน่านะครับ ก็ออกมาก็ไปนั่งเฝ้าตรงหลุมนะฮะ หลุมเปาๆนะครับ นั่งนะจนฝนตกนะครับจะเข้ามาในร่มนะครับ สงสารน้องนะฮะ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยวิ่งหานะครับสงสารนะครับ น้องหายไปไหนนะฮะน้องจะสงสัยนะครับว่า น้องไปไหนไม่มาสักทีนะครับ ก็นั่งรอนะครับ จอย จอยจอยจอย ไม่รู้มาจากไหนนะฮะ เห็นวิ่งมานะครับ เมื่อคืนก็ มีจอยนะครับ โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ยังซีนแล้วเนี่ยเบิ้งเนี่ย ยังซีนคนขี้งอยเลยเนี่ย หน้าหงอยเลยเนี่ย เห็นบ่เนี่ย สงสารเพื่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอารมณ์ไปข้างในนะครับ ผมก็ก่อไฟให้ จอยเฮียนไอ้ขาวนะครับ โอ้ย มามุดอย่างตรงมือเลยนี่ฮะ เบิ้งนี่ โอ้ยเนาะ เอา จ่อยเอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังไงฮะ ดูนะครับ โอ้ย เมื่อยน้ำเมื่อยน้ำหน่อยนี่เบิ่ง มือบ่นิ่งถ่ายรูปอยู่นี่ ถ่ายวิดีโออยู่นี่ เห็นบ่นี่ เบิ่ง ดูมาดูจั่นเจานะฮะจั่นเจาหงอย นะฮะ ตัวเชฟ มานี่มาหาไอ้หลงมาแล้วไปหาไอ้หลงไปแล้ว หลับเลยนะฮะ <laughs> น่าจะวิ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ตัวก็ไม่เปียกนะครับ น่าจะเหนื่อย เราไปหาหลงกันนะครับ เราเดินมาก็เจอแล้วนะฮะ หลงนอนอยู่นี่วะไอ้ฮะ ไอ้หลงไป หลงไปอันนี้เอ้ยอันนี้ก็หงอยคือกันเลย <laughs> ตื่นมาบ่มีตัวอะไรมาแกล้ง มาแอบนอนอยู่นี่บ่ น่าจะกระโดดกำแพงนะฮะ นะ เดินขากระเพกนะเนี่ย บอกแล้วอย่าไปโดดกำแพงอันนั้นน่ะ บอกดื้อบ่ดื้อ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  เฮ้ย หลงเว้ยเนี่ยเว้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 ย หลงมาเว้ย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 นะฮะ สามหนุ่มก็ได้หายไปแล้วนะฮะ นี่ก็เหลือแต่แค่สองหนุ่มนะครับ สีน้องสวยมากนะสีเข้มแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยหลง หลงไป ดู มองไปหาน้องนะฮะจะชวนจอยวิ่ง เมื่อวานก็ กอหน่อไม้นะฮะ หนึ่งท่อนนะครับ ที่ขวางไอ้ทางรถนะฮะ ผมก็เลยตัดไปนะฮะ เมื่อวานนะฮะ กลับมา เมื่อวันก่อนกลับมาทุ่มหนึ่งนะฮะ เกือบจะชนแล้วนะครับ มันมองไม่เห็นทางนะครับ ตอนดึกๆนะครับ ไม่คิดว่าจะลงมาแบบนั้นนะครับ ใจหายเลยนะฮะ หลวง มาเลย มาเลย มาดูเนี่ย ตัวนี้นะฮะ หน้าหงอยเลยนะ ไม่มีน้อง <laughs> ทำยังไงก็ได้นะฮะ นอนเอ้ย น้องมาอยู่แล้ว ไม่ <laughs> นอนเลยอะ นอนเลย โดดร้ายกำแพงนั่นน่ะ เรียนจบสูงที่ติ ฮะ ผู้ก่อตั้งกำแพงบ่ ฮู้จักรูออกทุกรู ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะทุกท่านนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ